สวัสดีครับพี่น้องผม สวัสดีพี่น้องเบิดสมองสุบอลล่ะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ไส้กับสีผ้ามา หาแนวกินกับข้าวเช้าเนาะครับผม มาหวานแหครับผม สิเอาสวิงว่าสันกะมันก็คือจังไงโพด นี่แหละครับ สภาพไม้เป็น น้ำส่างฮ้างครับผม บ่อน้ำเก่าสมัยโบราณนะครับ เอื้อนน้ำส่างฮ้าง พ่อใหญ่ไส้บ่ได้ถมบัดนี้ปลามัน น้ำมันขอนให้หน้าเนาะครับ ส่วนหนึ่งมันก็เบือนกลับขึ้นศาลนะครับ ส่วนหนึ่งมันก็มาอาศัยอยู่นี่ นี่ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ไส้กับสีผ้ามาเบิง ว่าสีมีโตบ่ครับ สีมันบ่ ตึกแหเอาครับพี่น้อง กับบรรยากาศ เช้าๆหิวเขาวกับปะนั่น หิวเขาไหมครับ หิวเขาไหมครับพี่ เฮ้ย โอ้ย อุ้ยเห็นอย่างบอก เดี๋ยวด่าเหียก่อนพี่น้อง มาลุ้นครับสิมีโตบ่ เหียก็เหียได้ บ่ได้ยอมจ้าเถื่อ แง่มือกล่องแง่มือกล่อง ซูมลงมาในที่ ซูมกล่องลงมาในที่ ครับ เดี๋ยวบัดนี้สิงมเบิ่งพี่น้องสิมีโตบ่ พอมีโตบ่ครับพอได้กินกับข้าวเช้าบ่ วานแหน้ำส่างฮ้าง คือบ่มีโตบ่เห็นโตหรอกพี่น้อง อ้าวเต็ม รอรอรอดู เนี่ย คืออยู่ไกล หาทางออก ไอ้ตัวหนึ่งครับพี่น้องขอหน่อยขอได้ปนครับ นี่ครับนี่ครับ ให้ถังก่อน เบิ่งกล่องเบิ่งกล่อง อุ้ยได้ละ ตัวหนึ่งอยู่นี่ ใส่ไว้ หวานแหว่าเจาะ แหกับแหขาด เห็น โอ้ยนี่ ได้ตัวแล้วครับผม ตัวหนึ่งครับ พอได้ปนอยู่หรอก พอได้ปนหรือพอได้แกง แกงใส่ผักชีครับผม เบิ่งอีกก่อน คือมืออยู่อยู่ดี อีกหนึ่งตัวครับผม หลุดมือซะละ พอได้กินละบาดนี่ พอได้แกงใส่ผักหลายๆ ได้ละอยู่นี่ตัว ไปใส่ไว้ ไปใส่ไว้เถอะ นี่จังอยู่แถวนี้ เอ้าเอ้า มาแอบลบอยู่น้ำฟัง ได้ละ ไปไว้เลย ที่ตัวหนึ่งอยู่เลิกๆพี่น้อง โอ้ยสมพแมน สมือใส่หูจักบาทซะบ่ สมือใส่ก็หูจักบาทคือหายากแท้ ปลาดุกครับปลาดุก เอ้า เอ้ารอแรดรอแรดอยู่นี่ รอแรดรอแรดเป็นตาตัวหน่อย ฟังเสียงหลอดแหลดหลอดแหลด เดี๋ยวกับฝ่ามือใส่กกหู <laughs> ขย้อนมันหลอดแหลดหลอดแหลด เบิดแล้วบ่ นี่ซ้ำนี่บ่ นี่เดี๋ยวตัวนึงรอแลดรอแลดรอแลดดิน เดี๋ยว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  อย่าฝ่าไป ใจเย็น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  บอกปลาผลดอกครับ บอกปลาว่าอย่าฝ่าไปใจเย็นเย็น ถ้าสีฝ่ามือใส่กกหูมันมันก็เกรงใจมันเนาะครับ ปลาดุกครับ อยู่นี่ตัวละตัวหนึ่ง ขีบไว้ โอ้ย มันพอเมียน โอ้ย <laughs> ปลาดุกหน่อย รอแรดรอแรดอยู่ นี่อยู่นี่ ไปล่ะ ไปอีกแล้วบ่ คือไปไว อ่า ครับผมพอได้กินกับข้าวเช้าพี่น้อง พอได้กินกับข้าวเช้าครับ นี่ครับผม ไล่ได้ นี่ไล่ได้พี่น้อง ปลาคอ สามตัวปลาดุกอีกสามตัวครับผม พอได้ไปแกงครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่เนาะครับเนาะบานนี้ก็สิให้แม่แป้งให้แฟนผมนะครับ เพิ่นไปเก็บผักมามาแกงใส่ปลา แกงใส่ปลากินครับ
โอ้ภาพไผมามา
หันหน้ามาพี่เนี่ย นี่แหละครับผมแม่แป้งเมียผมครับผม งามบ่พี่น้อง นี่แหละครับมาแม่แป้งมาเอาไป นี่แหละคู่ทุกคู่ยากเทิงทุกเทิงยากห้างเสีย บ่ทุกบ่ยากก็มีครับผมสู่กันไปครับสำหรับคลิปนี้มีซ้ำนี่แหละครับขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ